สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ ทองจ๋า ทอง ทองจ๋า
แม่
ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ แน่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ก่อน สวัสดีค่ะหรือยัง
แม่
เอาแม่ไม่อยู่ แม่ไม่อยู่ ไม่พูดชัดๆ อะไรก็ โอ้ย อย่ามาเว้า บ่เว้าจังได๋ ก็เว้านำอยู่นี่เด้ สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะ หวานๆ ด้วย เอ้า ทำไมล่ะ แน่ สวัสดีค่ะ แน่ ว่าไงคะ โอ้ย ไม่คุยแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง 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 สวัสดีครับพี่น้อง
อืม.